สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำละครกันนั่นเองละครโรงแรมที่แบบน่าอยู่มากๆแต่จริงที่จริงแล้วตอนกลางคืนจะมีคนมาขโมยของแล้วก็หนีไปทำให้พวกเราตกใจและตกตะลึงนะคะไปเริ่มกันอ้าวเซนเซนเธอมาตอนไหนแล้วล่ะเนี่ยถ้างั้นเธอมากับฉันสิไปเซนโอเคโอเควันนี้เธอใส่ชุดสวยมากๆเลยนะขอบใจมากๆเลยที่เธอก็ชมฉันเธออะอุ้ยฉันขอโทษนะเซน
เห็นไหมเอ่ย เอารถออกได้ไหม
เซนเธอเป็นอะไรไหมอย่ามายุ่งกับฉันเซนบ้าป่ะเนี่ยฉันไม่อยากอาศัยอยู่ที่โรงแรมนะฉันว่าไปที่อื่นดีกว่าที่อื่นคงสนุกกว่าตั้งเยอะแกรอฉันด้วยเบลฉันไม่รอเธอหรอกเซนอยู่ๆเธอก็โมโหฉันขึ้นมาขึ้นรถแล้ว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 เอ๊ะเดี๋ยวนะอุ้ยกดผิดกดผิดลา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 ไปอ้าตุ่มสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นของหญิงสาวเบลก็เกิดขึ้นแต่คุณหญิงเบลนั่นได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้กลัวมัน
เอาออกไปเลยไม่ขับเข้าไปเลย
มากๆจึงทำให้เบลรู้สึกอยากส่องไฟฉายขึ้นมาแต่สุดท้ายมันก็ไม่เข้าแล้วจึงทำให้ให้ให้
ไม่เจอแล้วเหรอ
เบลถึงขั้นติดอยู่ในนั้น
จริงเลยเลย
และสรุปผลว่าเบลได้จากไปอย่างความเสียสยองนั่นเองเบลเซนก็เพิ่งเห็นว่า
เออกลับโรงเรียนหนูนี้อย่างไปกลับโรงเรียนล่ะ
เบลโดน เบลโดนรถเหยียบทำให้เบลตกกระจายเป็นอย่างมากเซลก็เลยวิ่งหนีไปแจ้งตำรวจแต่สุดท้ายตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้จึงทำให้เบลเศร้ามากมากจนเบลจนเซลถึงขั้นฆ่าตัวตาย
ขับได้ไหมนะบนนั้นขับได้ไหมล่ะ
สำหรับเพียงแค่นี้นั่นเองนะคะ บ๊ายบาย ถ้ามีอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย